ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ปูนขึ้นราคาถุงละ20 บาท ต่อไปนะครับ สิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับปูนก็ต้องขึ้นราคาหมด ก็จะมีอะไรบ้างที่ขึ้นราคา นะก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ที่ทำจากปูนนะครับ นะ มี เสาปูนก็ต้องขึ้นราคานะครับนะพวกวัสดุก่อสร้างเทปูนก็ต้องขึ้นราคา นะ แล้วไม่ใช่แค่ปูนขึ้นราคานะครับ พวกของขึ้นราคาเสร็จนะพวก ผลกระทบที่จะตามมาก็ต้องขึ้นราคาหมด นี่แหละครับ ประเทศไทยมีกินมีใช้แพงทั้งแผ่นดินแล้วตอนนี้ มาพวกแสดงว่ายังไง นะ ข้าวยังไม่ทันขึ้นราคาเลยตอนนี้ปูนขึ้นราคาซะแล้วถุงละ20 บาท นะบางคนบอกอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินจะไปซื้ออะไรอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> แต่สิ่งที่ต้องขึ้นแน่ๆก็คือการสร้างบ้าน นะครับใครที่ไม่มีเงินสร้างบ้านอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินใหญ่ นะ สร้างบ้านทีนึงก็ต้องใช้เงินหลายบาท นะครับ บางคนไม่ได้สร้างบ้านเองแอดมินไม่ได้สร้างบ้านเองนะซื้อเขาซื้อสำเร็จ นะ ล้านกว่าบาทซื้อสำเร็จเอา นะ โอ้โห นะครับตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะบ้านจัดสรรตอนนี้ขึ้นมาอีก100,000นะตอนแรก180,000ตอนนี้ไป190,000แล้ว ขึ้นทุกอย่าง นะ นี่แหละครับเศรษฐกิจยุคองอิงขึ้นทุกอย่างแพงทุกอย่าง นะโอ้โห เหนื่อยใจนะ แล้วขึ้นแล้วไม่มีลงเลยนะขึ้นแล้วลงยากเลยนะขึ้นแล้วขึ้นเลย นะครับไม่มีหรอกราคาขึ้นขึ้นลงลงราคาปูนมีแต่ขึ้นแล้วขึ้นเลย นะ ราคาน้ำมันนี่ยังขึ้นขึ้นลงลงบ้างใช่ไหมแต่ราคาปูนนี่โอ้โห คือขึ้นแล้วขึ้นเลยขึ้นแบบถาวร นะครับคนเสื้อแดงบอกชอบมากอยากให้ราคาขึ้น ดีแล้วนี่จะได้คนจะได้ขายของถูกได้ขายของแพงขึ้น นะเสื้อแดงก็ยังเชียร์อยู่ไม่เลิก นะครับอ้าวดีฮะขึ้นให้ทุกอย่างนะเดี๋ยวรอดูราคาเหล็กจะขึ้นอีกไหม นะเหล็กขึ้นอีกก็ตายกันพอดี นะครับเหล็กขึ้นปูนขึ้น อะไรขึ้นนะหินขึ้นทรายขึ้น ขึ้นทุกอย่าง เป็นไงล่ะสมใจไหมสมใจคนเสื้อแดงไหม ฮะ นะครับตอนนี้ก็รอเงินหมื่นอยู่อย่างเดียวแล้วตอนนี้เสื้อแดง รอเงินหมื่นเมื่อไหร่จะได้เงินหมื่นสักทีนะเดี๋ยวสมัยหน้าเราจะเลือกอีกพรรคเพื่อไทยเราจะได้มีเงินหมื่นใช้แล้ว นะ รออยู่แต่เงินหมื่นนี่แหละนะครับคนเสื้อแดง เอาเต็มที่นะฮะเอาให้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ